มาค่ะ วันนี้จะพามาดูผลลัพธ์ที่ได้จากการที่ว่า เราให้ยาน้องเป็ดขาอ่อนนะคะ มาดูนะคะว่าน้องจะ ดีอาการดีขึ้นหรือยัง ดูนะ อันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นวันที่3ที่ให้ยาน้องไปนะคะ ตอนนี้เหมือนขาเริ่ม จะดีขึ้นกว่าวันแรกๆ เพราะว่าเริ่มพยุงตัวได้แล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็คือ น้ำที่เราผสมยาให้เขานะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำทุกวันไม่ว่าเขาจะกินหมดหรือไม่หมดก็ตามนะคะ ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนยาให้เขานะคะ ส่วนอาหารเนี่ยเราก็จะผสมยาเอาไว้ อันนี้วันที่3วันที่3เต็มนะคะ คือน้องมีแรงยกขาเดินได้แล้วนะ แต่ว่า ยังยืนยังได้ไม่นานนะคะ อันนี้คือ วันที่3นานอะ อย่างนี้เขายังพอมีแรงพยุงตัวเองขึ้นได้ อันนี้ ที่เราใส่ยาลาโนพัทนะคะ นี่เห็นไหม โอเคแล้วน่าจะอีกประมาณ 2-3 วันนะคะ เขาน่าจะ ยืนหรือเดินได้ปกติ แต่ว่าถ้าเราเห็นหายแล้วเราก็ให้ยาเขาต่ออีกสักวัน2วันนะคะ เพื่อไม่ให้เขากลับมาขาเดินไม่ได้อีกเนี่ยเห็นไหม เขาเริ่มมีแรงแล้ว ต้องขังแยกนะ ถ้าให้ยาต้องขังแยกนะคะส่วนที่ว่า ตัวที่อยู่ข้างนอก เราก็ผสมยาใส่อาหารนะคะ ให้อาทิตย์ละ1ครั้งนะ เพราะว่าช่วงนี้แถวสุโขทัยฝนตกทุกวัน แล้วก็ น้ำมันเป็นขี้ตมอะค่ะ ขี้ตมเละๆเลยอะเยอะ เราก็เลยป้องกันไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาเป็นแล้ว แล้วเรามารักษาทีหลังอะมันค่อนข้างรักษายาก ถ้าบางทีรักษาไม่ทันก็คือตายเลย แล้วอีกอย่างคือโรคเนี้ยโรคขาอ่อน คือถ้ามันเป็นตัวนึงอะ มันติดกันเร็วมาก มันลามเร็วมาก เพราะว่า มันอยู่ที่พื้นที่ที่เราเลี้ยงเขาด้วย เฉอะแฉะ ขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือผลลัพธ์ 3 วันนะคะ ให้กินยาลาโนพัทนะ ผสมทั้งอาหารแล้วก็ผสมทั้งน้ำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์อีกสัก3วัน เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปลงให้ดูอีกนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างแล้ว หายหรือยังนะคะ เล้านี้จะเป็นเราเอามาฝากเขาไว้เล้ารุ่นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็ใส่สุ่มเอาไว้ ก็เลย <laughs> ข้างๆก็เลยจะมีไข่กระจัดกระจายหน่อย นี่คือ1วันค่ะ ทำรังเป็ดอะทำรังดีๆให้เขาอย่างเงี้ย เขาไม่ค่อยไข่ เนี่ยค่ะ เขาจะชอบไข่อย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะชวนน้องซันมาเก็บไข่เป็ดเข้าตู้ฟักกัน โอเคค่ะ วันนี้พามาดูเป็ดแค่นี้นะคะ เดี๋ยว <coughs> อีกสัก3 วันเดี๋ยวจะพามาดูอีกว่าเป็ดพัฒนาการขาเขาหายหรือยังโรคเขาหายหรือยังนะคะ อีก3 วันเจอกันค่ะ